ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกระเป๋านะคะ GUCCI Marmont Super Mini นะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ก็คือชื่อฝนนะคะ แล้วก็วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวินะคะ เป็นเพื่อนของฝนนะคะอืมวันนี้ก็คือที่ฝนมารีวิวก็เพราะว่าวิอยากรู้มากเลยว่าเออทำไมถึงตัดสินใจซื้อกุชชี่นะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือส่วนตัวคิดว่าไหนๆเพื่อนก็อยากรู้แล้วนะคะ
อืม
ก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็คือกระเป๋าตัวนี้นะคะ
อืม
ก็คือเป็นน้อง Gucci นะคะ รุ่น Marmont นะคะ Supermini นะคะ จริงๆแล้วอันเนี้ยมีทั้งหมดกี่สีรู้ปะ
มีกี่สีอะ
ก็คือน้องนะคะจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีดำ สีแดง สีเบจนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีขาวนะคะ แต่ว่าได้ข่าวมาว่าในช็อปไทยอะค่ะ จะมีทั้งหมดแค่สามสีเท่านั้นนะคะ คือสีดำ สีแดง แล้วก็สีเบจนะคะ
อืมแล้วก็
ค่ะ
เออมันทำมาจากอะไรอ๋อ
วัสดุนะคะทำมาจากหนังวัวแท้นะคะ แล้วก็ถ้าดมนะคะ
อืม
<laughs> จะมีกลิ่นด้วย
ไหนดมหน่อย
จริงๆ
อืมอืม
จะมีกลิ่นของหนังวัวอยู่นะคะ
อืมอืมจริง
ค่ะแล้วก็ขนาดหลายๆคนก็อยากจะทราบขนาดนะคะว่าน้องใบเล็กจิ๋วแค่นี้มีขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่นะคะ ความความกว้างนะคะก็คือจากซ้ายไปขวานะคะ ก็คือจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว
อืม
ความสูงนะคะจากบนลงล่างจะอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วด้วยกันค่ะ
อืม
ส่วนด้านข้างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วนะคะ เป็นใบเล็กจิ๋วจริงๆ
อืมแล้วเล็กขนาดเนี้ยใส่อะไรได้บ้าง
ใส่ของได้ก็ ก็จะมีนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะว่าใส่อะไรได้บ้าง
อืม
อ่า เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือขอเป็นโทรศัพท์ โทรศัพท์มือถือนะคะ iPhone iPhone เจ็ด นะคะ จริงๆแล้วมันจะมีสายโซ่มาให้สองเส้นนะคะ แต่เดี๋ยวจะขอใส่ให้ดูก่อนนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้าง
อืม
สำหรับส่วนตัวก็คือจะสามารถใส่ iPhone ได้ ใส่ลิปสติกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือกุญแจรถนะคะ กุญแจรถ น่าจะใส่ได้ประมาณแค่นี้สำหรับส่วนตัว
อืม
เนี่ยค่ะ แต่เวลาจะปิดก็คือต้องกดเข้าไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แม่เหล็กนะคะ มันจะเป็นแบบ ที่กด
อืมเป็นแป๊กแป๊กอ๋อ
เป็นแป๊ะๆให้กดเอง นี่ค่ะ ก็คือจะส่วนตัวแล้วจะใส่ประมาณนี้นะคะ
อืม
ก็คือโทรศัพท์มือถือ กุญแจรถ แล้วก็ลิปสติก
อืมใส่เงินได้อยู่ใช่ปะ
ได้ค่ะ ใส่กระเป๋าตังค์ได้ แต่ว่าเป็นกระเป๋าตังค์ที่ใบเล็กๆนะคะ ใบใหญ่น่าจะเต็ม
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็น้องนะคะ ก็มาพร้อมกับสายโซ่ทั้งหมด สองเส้นด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีสายยาวเป็นสีทอง
อืม
นี่ค่ะ อันนี้คือสายโซ่ยาว แล้วก็สายโซ่สั้นนะคะ คือ คืออันนี้ เอาไว้ ห้อยกุญแจหรือว่าห้อยอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ ถือสะพาย จะเอาออกก็ได้ หรือว่าจะเอาเก็บข้างในก็ได้นะคะ คือได้หลายแบบเลย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาลองสะพายให้ดูด้วยว่า
อืม
สะพายได้ทั้งหมดกี่แบบ คือสามารถสะพายได้หลายแบบด้วยกันนะคะ มีอะไรอยากรู้เพิ่มเติมไหมคะสำหรับกระเป๋าใบนี้
อืม
ขนาดไหม มันมีทั้งหมดกี่
เออ
กี่ขนาด
อ๋อเออใช่มันมีกี่ไซส์อืม
อ่ามันมีทั้งหมดกี่ไซส์นะคะ ก็ GUCCI Marmont นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ไซส์ด้วยกันนะคะ ที่อยู่ในมือนี้ก็คือ Supermini นะคะ รุ่นเล็กสุด แล้วก็จะมีเป็นมินิ
อืม
แล้วก็ small
อืม
แล้วก็ medium ค่ะ
อืม
ทั้งหมดมีสี่ไซส์ด้วยกันนะคะ แต่ว่าที่ชอบใบนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถสะพายได้หลายแบบ เป็นความชอบส่วนตัว
อืม อืมอืมน่ารักดีพกพาสะดวก
ใช่ค่ะ พกพาสะดวก
อืมโอเค
ใช้มาสักพักนึงแล้วก็ยังชอบอยู่นะคะ ยังไม่ตัดสินใจจะขายด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะลงรีวิวรูปให้ดูนะคะ ว่าสะพายไปเที่ยวอ่ะ สวยยังไงนะคะ มีรีวิวให้ดูเยอะมากเลย
อืม
อ่า
โอเค
หมดแล้วเนาะ
อืมประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวเราจะลองสะพายให้ดูนะคะ แต่ก่อนสะพายขอ ขอเปิดให้ดูนะคะ ว่ารูปร่างเป็นยังไงบ้าง ก็คือด้านหน้านะคะ จะเป็นรูปตัว จี จี นะคะ ไขว้กันแบบนี้เลยนะคะ ตัวจี
อืม
จี ไขว้กันนะคะ หนังก็จะเป็นหนังป่องนะคะ อันนี้ด้านข้าง อันนี้คือ เวลาเก็บรักษานะคะ แนะนำเลยนะคะ ควรหาซองหรือหาจัดระเบียบนะคะ ใส่เอาไว้นะคะ ไม่งั้นตรงด้านข้างอาจจะแฟบลงได้นะคะ
อืม
อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็คือจะเป็นลายหัวใจนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นลักษณะเด่นเลยก็ได้ค่ะ เป็นรูปหัวใจ
อืมใช่
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นผ้าคล้ายๆผ้ากำมะหยี่นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีครีม
อืม
ค่ะ ด้านในกระเป๋านะคะ ก็จะมีโซ่ อันนี้นะคะ จะมีคำว่า GUCCI อยู่
อืม
ส่วนตรง ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเหมือนกัน มีทั้งสองฝั่งเลย GUCCI ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีป้าย GUCCI นะคะ นี่ค่ะ GUCCI Made in Italy นะคะ ส่วนด้านในตรงนี้จะเป็นโค้ดนะคะ มีทั้งหมดสองแถวนะคะ แถวละหก หกตัวนะคะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นรอยได้ง่าย แล้วเวลาเปิดปิดนี่ก็คือจะยาก เพราะว่ามันไม่ใช่แม่เหล็กนะคะ
อืม
บางทีก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลย อ่า เดี๋ยวเราจะสะพายให้ดูนะ ดูนะคะ อ่า บ๊ายบาย
I can control. Hey, hey, yeah, yeah.